สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Shrapnel 2023 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออดีตนาวิกโยธินสุดโหดเขาต้องกลับมาจับปืนออกล่าพวกมาเฟียชั่วเพราะพวกมันบังอาจมาจับตัวลูกสาวที่เขารักที่สุดไปเพื่อจะช่วยเธอกลับมาไม่ว่าจะต้องฆ่ากี่คนพระเอกของเราก็เลยไม่สนทั้งนั้นซึ่งสุดท้ายชอนจะสามารถช่วยลูกสาวกลับมาได้หรือไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับโดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่ชอนพระเอกของเราณตอนนี้เขาได้ข้ามเขตชายแดนมาฝั่งเม็กซิโกเพื่อจะมาตามหาลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่าลีซึ่งก่อนหน้านี้ลีก็ได้หายตัวไปพร้อมกับเพื่อนสนิทของเธอคนหนึ่งและเบาะแสเดียวที่ชอนเขารู้เกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกสาวนั่นก็คือลีกับบิลลี่เพื่อนสนิททั้งสองคนได้ข้ามมาเที่ยวงานเลี้ยงในเมืองฮัวเรสด้วยกันทว่าตั้งแต่วันนั้นลีก็ไม่ได้ติดต่อเข้ามาอีกเลยด้วยความเป็นห่วงลูกสาวชอนก็เลยข้ามมาเช็คดูว่าตอนนี้ลีเป็นยังไงบ้างจนกระทั่งพอรู้ว่าลูกสาวหายตัวไปเขาก็เลยออกตามแกะรอยทุกอย่างของเธอโดยอย่างแรกที่ชอนเขาเริ่มเช็คมันก็คือรถที่ลีใช้ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ได้ยึดแล้วก็จอดทิ้งเอาไว้พระเอกของเราได้แอบลอบเข้ามาในลานจอดรถโดยชอนก็หวังว่าบนรถของลีมันจะมีร่องรอยอะไรบอกเขาได้บ้างแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เขาได้ลองเช็คจนทั่วแล้วชอนก็ไม่เจออะไรที่มันจะนำพาไปสู่ตัวลูกสาวเขาได้เลยอย่างเดียวที่เป็นของลูกสาวเขามันก็มีแต่แว่นตาที่มันตกอยู่หลังรถแค่นั้นแหละเมื่อไม่ได้เรื่องอะไรชอนก็เลยบุกมาถึงสถานีตำรวจของเมืองฮัวเรสเพื่อที่ว่าเขาจะได้ขอร้องให้ตำรวจช่วยตามสืบเรื่องของลีให้หน่อยทว่าที่โชคร้ายไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่เขาตามตำรวจมาดูรถของลีในตอนที่กลับมาที่ลานจอดรถไม่รู้เพราะว่าอะไรจู่ๆรถของลีมันก็ได้หายไปไหนไม่รู้ทำให้ในตอนที่กลับมาเราเจอแต่ความว่างเปล่าชอนก็เลยช็อกสุดๆแต่ยังไงซะถ้าเกิดรถของลีมันหายไปแบบนี้หมายความว่ามันต้องมีใครแอบมาเอามันออกไปแน่ๆทว่าเฮกเตอร์นายตำรวจที่ตามเข้ามาก็บ่นว่าชอนอาจจะจำผิดหรือเปล่าอีกอย่างรถที่มันเหมือนคันที่พระเอกบอกมันก็ไม่ได้มีคันเดียวนะมีหนำซ้ำหลักฐานที่บ่งบอกว่าลีถูกลักพาตัวมาก็ยังไม่มีสักอย่างในเมื่อเป็นแบบนี้จะให้เขาปักใจเชื่อคำพูดของชอนได้ยังไงพวกเราเนี่ยเจอเรื่องวุ่นวายแบบนี้ตลอดแหละถ้าเกิดไม่มีธุระอะไรแล้วนายก็ควรกลับบ้านไปซะหลังจากที่ฝั่งตำรวจก็แสดงท่าทีไม่อยากช่วยชอนสักนิดด้านพระเอกของเราที่ถึงแม้จะไม่ค่อยชอบใจมากนักทว่าเขาเองก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากเนื่องจากชอนก็เพิ่งจะแอบลักลอบข้ามเขตชายแดนมาถ้าเกิดยังวุ่นวายไม่แน่ตำรวจอาจจะเล่นเรื่องนี้ขึ้นมาก็ได้สุดท้ายชอนก็เลยต้องจำใจเดินกลับออกมาโดยที่ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยแม้แต่น้อยพระเอกของเราได้ขับรถกลับมาที่ฟาร์มของเขาณเท็กซัสด้วยความโศกเศร้าซึ่งหลังจากที่ชอนมาถึงลอเรนลูกสาวคนเล็กของเขาก็รีบวิ่งลงมาถามเนื่องจากเธอเองก็เป็นห่วงลีพี่สาวคนโตมากๆทว่าพอรู้ว่าชอนยังไม่ได้เบาะแสอะไรของพี่มาสักนิดลอเรนก็ยิ่งเสียใจหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกเธอได้นั่งดูรูปของพี่สาวพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ซ้ำร้ายในตอนที่ชอนผู้เป็นพ่อเดินเข้ามาหาลอเรนที่คงเสียใจสุดๆก็เลยโกรธผ่านพ่อตัวเองไปด้วยทำไมอีเรื่องแค่นี้ชอนถึงพาลีกลับมาไม่ได้ขนาดที่ว่าลอเรนก็ไม่ยอมคุยอะไรกับชอนสักอย่างแถมก็ยังไล่ชอนออกไปจากห้องด้วยซึ่งฝั่งเพศของเราที่คงเครียดแล้วก็เสียใจไม่ต่างกันทำให้ซูซานผู้เป็นภรรยาก็เลยเข้ามาปลอบเธอได้ถามชอนว่าวันนี้ชอนไปเจออะไรมาทำไมชอนถึงมีท่าทีหดหู่และเสียใจแบบนั้นล่ะที่ผ่านมาตลอดเธอไม่เคยเห็นชอนถอดใจแบบนี้เลยนะฝั่งชอนก็เลยหยิบแว่นตาของรีที่เขาเจอตรงหลังรถออกมาให้ดูพร้อมกับที่เขาก็บอกว่านอกจากสิ่งนี้เขาก็ไม่เจออะไรแล้วเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลีลูกสาวที่รักหายตัวไปไหนแล้วเป็นยังไงบ้างแถมในตอนที่ไปขอให้ตำรวจฝั่งนั้นช่วยพวกมันก็แสดงท่าทีไม่อยากช่วยเขาสักนิดชอนก็เลยคิดว่าไม่แน่ตำรวจอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของรีหรือเปล่าท้ายที่สุดในมือตัวเขาคนเดียวก็ยังตามหาลีไม่เจอในเช้าวันรุ่งขึ้นแม็กอดีตเพื่อนทหารที่เคยร่วมรบกับเขาแม็กก็ได้ขับรถมาหาชอนถึงไร่ด้วยตัวเขาเองซึ่งแม็กก็คงตั้งใจมาช่วยชอนตามสืบเรื่องนี้เหมือนกันเพราะทันทีที่เจอหน้าแม็กก็ถามว่าชอนได้เบาะแสอะไรมาบ้างไหมทว่าชอนก็ต้องตอบอย่างสิ้นหวังว่าเขายังไม่เจออะไรเลยพระเอกของเราได้เล่าเรื่องของรีทุกอย่างให้กับเพื่อนรักฟังทั้งหมดซึ่งก็รวมถึงเรื่องท่าทีของตำรวจที่ไม่อยากช่วยเขาด้วยพอเป็นแบบนี้แม็กก็เลยบอกกับชอนไปว่าเขาน่ะสามารถติดต่อกงสุลสหรัฐที่นั่นได้นะทำเอาตัวชอนประหลาดใจมากๆเนื่องจากตั้งแต่ที่ลีหายตัวไปเขาเองก็พยายามเข้าหากงสุลมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ปรากฏว่าฝั่งนั้นก็ไม่ยอมติดต่ออะไรเขามาสักนิดถ้าเกิดแม็กสามารถติดต่ออะไรกับพวกนั้นได้เขาก็จะขอบคุณมากๆเลยด้านแม็กเองก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดเป็นชอนเขาพร้อมช่วยเสมออยู่แล้วไม่หนำซ้ำถ้าเกิดเป็นเขาป่านนี้เขาคงบุกไปถล่มตำรวจทั้งสอนอแล้วล่ะในเมื่อพวกมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยก็จัดการพวกมันแล้วก็เค้นข้อมูลออกมาซะถ้าเกิดยังไม่ยอมปริปากบอกอะไรมาอีกฉันก็จะเผาทุกอย่างให้มันลาบไปหน้ากองไปเลยฝั่งชอนก็เลยบอกให้แม็กเพื่อนรักเก็บแผนนั้นไปก่อนเถอะเพราะยังไงพวกเรามาลองตามหาเบาะแสของลีอย่างเต็มที่กันอีกรอบก่อนดีกว่าซึ่งในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่แม็กช่วยติดต่อคนในกงสุลได้แล้วชอนกับพ่อของบิลลี่เพื่อนของลีที่หายตัวไปพร้อมกันทั้งสองคนก็ได้มาคุยกับหัวหน้าของกงสุลที่นี่ทว่าในตอนที่มาถึงพวกเขาก็ต้องเจอกับข่าวร้ายเนื่องจากทางกงสุลก็ไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้มากนักโดยฝั่งกงสุลก็บอกว่าถึงแม้เขาจะอยากช่วยมากแค่ไหนแต่คนในกงสุลส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเดียวกับคาเทคเจ้าพ่อมาเฟียผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในแถบนี้ไอหมอนั่นมันมีทั้งอำนาจกำลังคนแล้วก็เงินมากมายไม่ว่าใครก็ตามที่กล้าแข่งข้อกับมันคาเทคก็สามารถเก็บคนพวกนั้นได้อย่างง่ายๆนี่มันจึงไม่แปลกอะไรที่คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยช่วยชอนเพของเรายังไงพวกตำรวจก็ต้องชอบเงินสินบนมากกว่ากระสุนปืนอยู่แล้วต่อให้คาเทคมันจะอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของรีจริงๆถึงอย่างนั้นพวกเราก็คงช่วยอะไรชอนไม่ได้มากหรอกนะซึ่งฝั่งชอนพอได้ยินเรื่องของพวกคาเทคชอนที่สงสัยว่าพวกคาเทคมันเป็นใครมาจากไหนเขาก็เลยถามหัวหน้ากงสุลไปด้านหัวหน้ากงสุลก็เลยบอกพวกคาเทคมันเป็นทหารเก่าที่มารวมตัวกันแล้วก็จัดตั้งแก๊งมาเฟียทรงอิทธิพลที่โหดร้ายมากๆจะเรียกว่าพวกนี้ชั่วร้ายที่สุดในฮัวเรสก็คงจะไม่เกินจริงไปหรอกขนาดที่ว่าคนทั่วทั้งฮัวเรสก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องแก๊งนี้แม้แต่น้อยแม้กระทั่งเขาเองก็ยังไม่กล้าเลยส่วนตัวชอนเองในตอนที่เขากลับออกมาชอนก็ได้เห็นวีรกรรมของพวกแก๊งคาเทคที่มันได้ก่อเรื่องอาชญากรรมเอาไว้มากมายจนทำให้เขาเองหวั่นใจขึ้นมาเหมือนกันว่าจะสามารถช่วยลีกลับมาได้หรือเปล่า หลังจากนั้นทางฝั่งเท็กซัสก็มีการรายงานข่าวการหายตัวไปของรีแล้วก็บิลลี่ โดยที่นักข่าวก็มาสัมภาษณ์ซูซานกับชอนถึงที่ไร่สองพ่อลูกเสียใจกับการหายตัวไปของลูกสาวมากๆ พวกเขายังคงหวังว่าตอนนี้เด็กทั้งสองคนยังปลอดภัยดีอยู่ รวมถึงชอนเขาก็ได้ประกาศออกทางข่าวไปเลย ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรพ่อก็จะช่วยลูกกลับมาให้ได้ ขอให้ลูกช่วยอดทนรออีกหน่อยนะ แต่แล้วปรากฏว่าคนที่มันกำลังนั่งดูข่าวของชอนชายที่มีชื่อว่าวิกเตอร์ หมอนี่ก็เป็นหัวหน้าแก๊งของคาเทคซึ่งในตอนที่วิกเตอร์ได้เห็นการแถลงข่าวของชอน หมอนี่ก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปจับตัวตำรวจ2คนที่เจอกับชอนในวันนั้นมาให้เขา ในคืนนั้นเองเฮกเตอร์กับเพื่อนตำรวจก็ได้ถูกจับตัวมา โดยทั้งสองคนก็ยังไม่รู้เลยว่าทำผิดอะไรด้านวิกเตอร์ก็เลยบอกไปว่าพวกแกสองคนรู้ไหมไอเด็กสาวสองคนที่พวกแกจับมาให้ฉันอะตอนนี้มันสร้างปัญหาให้กับฉันแล้วนะ พวกแกไม่แหกตาดูเลยเหรอว่าเด็กนั่นมันมีพ่อเป็นทหารอเมริกาเก่า แถมในข่าวมันก็ยังประกาศตามล่าฉันแล้ว ด้วยความโกรธบวกกับความหัวเสีย วิกเตอร์ก็เลยสั่งให้คาร์ลอสเป่าสมองเพื่อนของเฮกเตอร์มันทิ้งไปซะ คาร์ลอสน้องชายเขาก็เลยจัดให้ตามคำขอ หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็ได้สั่งให้คาร์ลอสเกณฑ์มือดีตามมาจัดการกับชอน ก่อนที่หมอนั่นจะมาทำอะไรให้เขาเดือดร้อนถึงที่นี่ ส่วนแกนะเฮกเตอร์ถ้าไม่อยากตายก็ตามคาร์ลอสไปเอาหัวของชอนมาให้ฉัน และก่อนที่คาร์ลอสจะไปวิกเตอร์ก็ฝากฝังให้น้องชายทำเรื่องนี้ให้ได้ เพราะว่าเขาเองก็อยากประกาศศักดาของแก๊งให้กับทุกคนในโลกได้รู้ ว่าถ้าเกิดไม่ว่าใครก็ตามที่มันบังอาจมาเล่นกับเขา ต่อให้เป็นถึงทหารอเมริกาเก่า เขาก็ฆ่าทิ้งไม่เว้นหน้าใครทั้งนั้น คาร์ลอสก็เลยรับปากกับพี่ชายไป ว่าเขาจะจัดการให้เอิกเกริกยิ่งใหญ่อย่างที่วิกเตอร์ต้องการเอง ซึ่งวันต่อมาคาร์ลอสก็ได้ยกโขยงมือดีของเขาพร้อมกับอาวุธครบมือตามมาจัดการกับชอน มีหนำซ้ำก่อนที่เขาจะบุกเข้ามา คาร์ลอสก็ได้สั่งให้คนมาเปิดสัญญาณรบกวนบ้านของชอนเอาไว้ เพื่อที่ว่าชอนจะได้ไม่สามารถโทรขอความช่วยเหลือจากใครได้ ส่วนทางด้านชอนเพศของเรา เช้าวันนี้เขาก็กำลังออกมาให้อาหารม้าตามปกติ แต่แล้วชอนก็ผิดสังเกตกับอาการของม้าที่มันดูผิดปกติไป พอมองดูรอบๆ ปรากฏว่าก็มีหมาป่าตัวหนึ่งที่เพ่นพ่านอยู่ข้างไร่เขา ชอนก็เลยจะเข้าไปเอาปืนไรเฟิลมาจัดการกับหมาป่าตัวนี้ทว่าระหว่างที่เขากำลังสอดส่องหาเจ้าหมาป่าอยู่นั้น ในที่สุดขบวนรถของคาร์ลอสก็ได้บุกมาถึงหน้าฟาร์มเขา ชอนที่เห็นเขาก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านอย่างสุดแรงเกิด พร้อมกับตะโกนบอกแล้วก็ยิงปืนบอกให้ซูซานกับรอเลนหนีไปซะทว่าซูซานก็บอกกับลูกสาวว่าชอนแค่ออกมายิงจัดการกับหมาป่าแค่นั้นทำให้ท้ายที่สุดในเมื่อเขาก็วิ่งกลับไปเตือนลูกสาวกับภรรยาไม่ทัน พระเอกของเราได้ตัดสินใจหยุดหันหลังยิงกลับสวนใส่พวกมันไป และด้วยฝีมือความโหดของชอน กระสุนของเขาก็ได้พุ่งทะลุหัว headshot คนของคาร์ลอสไปเลย แล้วก็หลังจากที่ชอนเขากลับเข้าบ้านมาได้ ชอนก็ได้บอกให้ซูซานพาลูกไปหลบ พร้อมกับเอาปืนที่ออฟฟิศเขามาใช้ป้องกันตัวเอาไว้ ระหว่างนั้นชอนก็ได้ใช้ไรเฟิลในมือยิงสกัดพวกมัน แต่ทางฝั่งคาร์ลอสที่พกกันมาเป็นขโยง พวกมันก็ได้สาดกระสุนเข้ามาใส่บ้านเขาอย่างไม่ยั้งชนิดที่ว่าทั้งประตูรวมถึงกำแพงบ้านเนี่ยก็รูพรุนไปเลยซ้ำร้ายถึงแม้พวกเขาจะถูกถล่มยิงมาหนักขนาดนี้ แต่ด้วยสัญญาณโทรศัพท์ที่มันถูกตัดไปแล้ว ซูซานก็เลยไม่สามารถโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจได้แม้แต่น้อยทว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะจากเสียงถล่มของปืนหลายกระบอกเมื่อกี้ เพื่อนที่อยู่ไร่ข้างๆของชอน เขาก็ได้โทรมาแจ้งตำรวจทำให้ตอนนี้เรื่องมันมาถึงนายอำเภอแล้ว พอลิกกินที่เป็นนายอำเภอรู้เรื่อง เขาเองก็เลยรีบบึ่งรถเพื่อไปเช็คที่ไร่ของชอนทันที ส่วนที่บ้านของชอนในเวลาเดียวกันนั้น พวกของคาร์ลอสก็เริ่มจะบุกเข้ามาข้างในแล้ว แต่พระเอกของเราที่ตั้งป้อมรออยู่เหมือนกัน พอพวกมันเปิดประตูเข้ามาชอนเขาก็เลยยิงสวนกลับออกไป ในตอนนี้ชอนก็เลยสามารถเก็บพวกมันไปได้อีกหนึ่งคนทว่าก็โชคร้ายคาร์ลอสได้สั่งลูกน้องล้อมบ้านเขาไว้หมดแล้ว ต่อให้จะเก่งกาจมากแค่ไหน แต่ในเมื่อต้องรับมือกับคนขนาดนี้ ถ้าเกิดพวกมันบุกเข้ามาแบบพร้อมกันชอนคงไม่ไหวแน่ๆแต่ก็ยังดีที่คาร์ลอสเขายังไม่ได้บุ่มบ่ามอะไรมาก เนื่องจากคาร์ลอสก็ได้รู้มาจากวิกเตอร์ว่าชอนได้เป็นทหารเก่า ถ้าเกิดบุกเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่แน่พวกเราอาจจะถูกจัดการหมดไปเลยในทีเดียวก็ได้ การที่คาร์ลอสสั่งให้ทุกคนไปล้อมบ้านเอาไว้ แล้วก็บุกเข้าไปจากหลายทางเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้ว ซึ่งระหว่างที่คนของคาร์ลอสกำลังตามหาครอบครัวของชอนในบ้าน มันก็มีจังหวะที่ลูกน้องของคาร์ลอสสองคนเดินเข้าไปในครัว จนเจ้าสองคนนี้ได้เดินเข้าไปเหยียบกับเศษจานที่ชอนได้วางเอาไว้ หลังจากได้ยินเสียงชอนก็เลยยิงทะลุประตูไปจัดการกับพวกมัน รวมถึงพระเอกของเราก็ยังเดินตามเข้ามาซ้ำเรียกได้เลยว่าชอนก็มีทั้งฝีมือแล้วก็กลยุทธ์ที่โคตรจะโหดมากๆทว่าระหว่างนั้นเองซูซานกับลอเรนที่ซ่อนอยู่ในออฟฟิศเขาดูเหมือนว่าข้างบนก็จะมีคนของคาร์ลอสขึ้นมาเช็คเหมือนกันซูซานก็เลยพาลูกสาวไปแอบในตู้เสื้อผ้าของชอน แต่แล้วด้วยความร้อนรนเธอก็ได้บังเอิญไปชนเข้ากับไม้แขวนเสื้อ จนทำให้หมอนี่มันรู้ว่ามีคนซ่อนอยู่ข้างใน ลูกน้องของคาร์ลอสก็เลยยิงเข้าไปข้างในทันที แต่ก็ยังโชคดีที่ซูซานกับลอเรนนั่งหลบอยู่ มันก็เลยทำให้เธอที่รอดจากกระสุน ยิงปืนกลับออกมาจากตู้เสื้อผ้า จนทำให้ถูกเจ้าหมอนี่อย่างจัง รวมถึงระหว่างนั้นพระเอกของเราก็เริ่มไล่จัดการกับคนของคาร์ลอสแบบเรียงตัว แบบที่ว่าเจอใครชอนก็ฆ่าหมดไม่สนทั้งนั้น สุดท้ายเนี่ยเมื่อบุกเข้ามาทีละคนก็ถูกเก็บหมด ฝั่งคาร์ลอสก็เลยแก้เกมโดยสั่งให้ทุกคนบุกเข้ามาพร้อมกัน พอเจอแบบนี้พระเอกของเราก็เลยต้องรีบวิ่งหนีอย่างสุดตีนขึ้นมาข้างบน และก็ยังโชคดีที่ชอนก็สามารถหนีตายรอดมาได้อย่างฉิวเฉียด ซึ่งพอคาร์ลอสเห็นว่าชอนก็ไม่เหลือทางหนีไปไหนแล้ว เขาก็เลยสั่งให้เฮกเตอร์พาคนบุกเข้ามาจัดการกับชอนทว่าตัวชอนที่ซุ่มรอโอกาสนี้อยู่แล้วทำให้พอเจ้าพวกนี้เดินเข้ามาในระยะของเขา พระเอกของเราก็เลยจัดการปลดสมองเก็บพวกมันไปอีกหนึ่ง แต่ก่อนที่กระสุนของเขาจะหมด ชอนก็ได้หันไปบอกให้ซูซานกับลอเรนกระโดดหนีทางหน้าต่างไปซะ หลังจากนั้นเขาก็ได้หันมารับมือกับพวกของคาร์ลอสต่อ ซึ่งไม่นานนักพระเอกของเราก็สามารถจัดการกับคนของคาร์ลอสที่บุกขึ้นมาได้จนหมด จนทำให้ตอนนี้เหลือแค่เฮกเตอร์คนเดียวแล้ว โดยฝั่งเฮกเตอร์ที่กลัวตายจนตัวสั่น หมอนั่นก็ได้หยุดอยู่ตรงบันไดไม่กล้าก้าวขาขึ้นมา ขณะที่ว่าคาร์ลอสต้องพูดขู่ให้เฮกเตอร์บุกขึ้นมาข้างบน ไม่อย่างนั้นเขาก็จะฆ่าเฮกเตอร์ทิ้งตรงนี้นี่แหละ นั่นก็เลยทำให้ฝั่งเฮกเตอร์ที่จะถอยกลับไปก็ไม่ได้ แต่จะบุกขึ้นมาก็เหมือนกับเอาชีวิตมาทิ้ง สุดท้ายในเมื่อเขาก็ไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว เฮกเตอร์ก็เลยต้องจำใจเดินขึ้นมาจัดการกับชอนโดยสภาพที่กลัวจนตัวสั่นสุดๆ ซึ่งฝีมือระดับนี้ยังไงก็ไม่สามารถจัดการกับชอนพระเอกของเราได้อยู่แล้ว ท้ายที่สุดเฮกเตอร์มันก็เลยถูกชอนจัดการลงมาได้แบบง่ายๆ บวกกับที่ในตอนนั้นเองอีกสกินที่มานายอำเภอก็ได้ขับรถมาถึงไร่ของชอนแล้ว ซึ่งพอคาร์ลอสได้รู้เรื่องนี้มาจากลูกน้องเขานั้นก็หัวเสียมากๆ โดยที่คาร์ลอสก็ได้สั่งให้คนไปจัดการกับนายอำเภอคนนั้น ไม่ว่ายังไงก็อย่าให้ใครเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ส่วนฝั่งอีกสกินที่ขับรถเข้ามาถึงข้างในแล้วเจอกับรถมากมาย ตัวเขาที่รู้สึกว่ามันท่าไม่ค่อยดีก็เลยพยายามวิทยุติดต่อขอกำลังเสริม แต่โดยสัญญาณทั้งหมดที่ทุกคนของคาร์ลอสตัดไปก่อนหน้านี้ มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถติดต่อกลับไปที่ศูนย์ได้มีหนำซ้ำคนของคาร์ลอสที่สั่งให้มาจัดการกับเขา ในตอนที่อิกสกินขับรถเข้ามาข้างใน หมอนั่นที่ซุ่มรออยู่ก็ได้โผล่เข้ามายิงกระหน่ำใส่เขาอย่างไม่ยั้งขณะที่ทำให้อิกสกินต้องรีบถอยรถหนีตายกลับออกไปทว่าพอรถจอดหมอนี่ที่จะเข้ามาเช็คงานดูว่าอิกสกินตายแล้วไหมปรากฏว่าอิกสกินที่เหลี่ยมอยู่เหมือนกันเขาก็ได้โผล่มาตรงข้างรถพร้อมกับปืนลูกซองในมือ ลงมือยิงจัดการกับหมอนี่จนเละหลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับไปที่ชอนที่กำลังรับมือกับคาร์ลอส โดยคาร์ลอสที่ฉุนจัดเพราะว่ายังไงก็ยังไม่สามารถจัดการกับชอนได้ เพื่อจะจบปัญหา หมอนี่ก็เลยควักระเบิดเพื่อจะปาขึ้นไปข้างบนทว่าฝั่งชอนที่ไหวตัวทันก่อนระเบิดจะทำงานเขาก็ได้กระโดดออกมาทางหน้าต่าง นั่นก็เลยทำให้พระเอกของเรารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ยังไงซะสภาพของชอนในตอนนี้เขาก็เจ็บหนักอยู่ไม่น้อย มีหนำซ้ำในตอนที่ชอนพาสองแม่ลูกมาหลบตรงโรงรถเขาก็ได้เห็นว่าในอำเภออิกสกินกำลังถูกรุมยิงจากหลายทางมากๆ และด้วยความเป็นชอนเขาก็ไม่สามารถทิ้งอิกสกินให้ตายคนเดียวได้อยู่แล้ว พระเอกของเราก็เลยบอกให้ซูซานกับลอเรนหลบไว้ก่อน ส่วนตัวเขาเองก็ได้วิ่งออกมาช่วยอีกินยิงจัดการกับพวกนั้นแบบเรียงตัวทว่าถึงแม้ชอนจะสามารถยิงจัดการไปได้อีกเยอะ แต่สุดท้ายอิกสกินก็ได้พลาดท่าทุกคนของคาร์ลอสยิงเข้าจนได้ แถมพออิกสกินก็ถูกจัดการไปแล้ว พวกมันที่เหลือชอนเป็นศัตรูแค่คนเดียว ทุกๆคนก็ต่างหันปากกระบอกปืนมากระหน่ำยิงใส่เขา จนทำให้ชอนเขาต้องรีบหลบเข้าหลังที่กำบังและไม่สามารถขยับไปไหนได้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปชอนอาจจะไม่ไหวขึ้นมาจริงๆก็ได้นะทว่าก็ยังดีที่ซูซานกับลอเรนได้ขับรถกระบะเข้ามาช่วยชอนเอาไว้ด้านชอนก็เลยใช้จังหวะนี้หนีขึ้นมาบนรถพร้อมกับซูซาน แต่ยังไงซะในตอนที่พากันขับหนีออกมาคาร์ลอสกับพวกก็ยังสั่งให้คนตามมาไล่ล่าเขาไม่เลิก สุดท้ายฝั่งชอนเขาก็เลยใช้ความชำนาญเรื่องเส้นทางที่มีมากกว่าทำการเบี่ยงรถล่อพวกของคาร์ลอสให้ตามเข้ามา ซึ่งตัวเขาที่ขับรถมารอตรงเนิน ก่อนที่พวกมันจะขับตามมาทัน ชอนก็เลยใช้ปืนบนรถลงไปดักรอยิงพวกมัน และแล้วในตอนที่เจ้าพวกนี้ขับมาถึงจุดที่ชอนรออยู่โดยที่ไม่ทันระวังตัว ชอนก็ได้สาดกระสุนไปใส่รถของคาร์ลอสจนทำให้พระเอกของเราสามารถจัดการกับคนของคาร์ลอสได้จนหมด แล้วก็สำหรับคาร์ลอสหมอนั่นก็ได้ถูกพระเอกของเรายิงเข้าที่แขน และก่อนที่ชอนเขาจะตามมาเป่าสมองหมอนี่ทิ้ง ชอนก็เดินเข้ามาถามว่าลูกสาวเขาอยู่ไหน ซึ่งในตอนแรกเจ้าคาร์ลอสก็ไม่ยอมปริปากบอกอะไรเขามาทั้งนั้น ด้านชอนเขาก็เลยโชว์โหดยิงไปที่แขนกับขาของมันอย่างละนัด เพื่อจะบังคับให้เจ้าคาร์ลอสบอกมาซะว่าลีอยู่ไหน รวมถึงชอนก็ยังเหยียบจี้ไปที่แผลของเจ้าคาร์ลอสอีก สุดท้ายด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส คาร์ลอสก็เลยยอมบอกความจริงว่าไอ้ตำรวจสองคนที่ชอนเจอในตอนต้นเรื่อง พวกมันเป็นคนจับเด็กสาวสองคนมาส่งให้กับวิกเตอร์ ยังไงถ้าเกิดแกไว้ชีวิตฉัน ฉันจะเป็นคนพาแกเข้าไปข้างในเอง วิกเตอร์พี่ชายฉันน่ะโหดมากนะ ยังไงแกคนเดียวคงไม่ไหวอยู่แล้วทว่าสำหรับชอนรู้แค่นี้มันก็เกินพอแล้วล่ะ แล้วก็ในเมื่อชายตรงหน้าก็หมดประโยชน์สำหรับเขาแล้ว ชอนก็เลยจัดการลั่นไกลงมือสังหารคาร์ลอสด้วยมือเขา หลังจากนั้นพระเอกของเราก็กลับมาหาซูซานกับรอเรนที่รออยู่ตรงรถ ชอนได้บอกให้ทั้งสองคนขับตรงไปที่บ้านของลิซซี่ ถ้าเกิดไปถึงเมื่อไหร่ก็โทรบอกตำรวจด้วย พอจัดการเรื่องของซูซานกับลอเรนเสร็จ พระเอกของเราก็ได้ยกหูโทรศัพท์ไปหาแม็กเพื่อนรัก เพื่อจะบอกกับแม็กว่าตอนนี้มันถึงเวลาใช้แผนของแม็กแล้วแหละ ยังไงเขาก็อยากให้แม็กจัดเต็มเอาของทุกอย่างที่มีมาได้เลย ซึ่งฝั่งแม็กเองที่เหมือนจะรอเรื่องนี้อยู่แล้ว เขาก็รีบตกลงรับปากกับชอนทันที แล้วก็หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มานัดเจอกันที่ปั๊ม ซึ่งพอเจอกันชอนกับแม็กก็ได้คุยกันเรื่องตำแหน่งของเจ้าวิกเตอร์ โดยดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้แล้วว่าวิกเตอร์มันกบดานอยู่ไหน ส่วนฝั่งแม็กเขาก็ได้ขนอาวุธมาเต็มหลังรถเหมือนกับที่ชอนขอ ทว่าก่อนจะเริ่มลงมือชอนก็ได้เอ่ยปากถามเพื่อนรักอีกรอบหนึ่งว่าจะลุยกับเขาจริงๆใช่ไหมเพราะยังไงการบุกไปที่นั่นมันก็เสี่ยงตายมากเลยนะแต่ฝั่งแม็กก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเอาด้วยแล้วเขาเองก็พร้อมตายกับชอนเสมอทำให้สุดท้ายในเมื่อตกลงกันได้แล้วสองเพื่อนรักก็ได้ขับรถข้ามชายแดนมาที่หัวเลสจนในท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงคฤหาสน์ของเจ้าวิกเตอร์จนได้ในตอนที่มาถึงพวกเขาก็ได้จอดรถดูลาดเลาพร้อมกับคุยกันโดยทั้งสองก็คิดว่าพวกเขามีเวลาจัดการกับวิกเตอร์แค่10 นาทีเท่านั้นเพราะถ้าเกิดช้ากว่านี้ลูกน้องอีกเป็นโหลของมันคงตามมาสมทบแน่ๆส่วนทางด้านวิกเตอร์ที่ตอนนี้กำลังดูร้อนรนสุดๆมันก็เป็นเพราะว่าเขาเองไม่สามารถติดต่อคาร์ลอสน้องชายได้เลยเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้คาร์ลอสเป็นยังไงบ้างสามารถจัดการกับชอนได้แล้วหรือเปล่าซึ่งวิกเตอร์ก็ไม่รู้ตัวสักนิดว่าตอนนี้คาร์ลอสได้ถูกชอนฆ่าตายไปแล้วไม่หนำซ้ำชอนกับแม็กซ์สองคู่หูโคตรอันตรายสองคนนั้นก็ได้บุกมาถึงคฤหาสน์ของเขาพร้อมกับอาวุธครบมือแถมอีกไม่นานก็คงจะบุกเข้ามาถล่มตัวเขาแล้วแหละซึ่งพอตัดสลับกลับไปที่ชอนและแม็กซ์ทั้งสองคนที่เตรียมตัวกันเสร็จก็ได้บุกเข้ามาข้างในโดยการบุกจู่โจมของพวกเขามันก็ควรจะรอบคอบแม่นยำแล้วก็เฉียบขาดมากๆพวกเขาได้ยิงจัดการกับศัตรูตรงหน้าแล้วก็คอยระวังหลังให้กันอย่างดีสมชื่อโคตรอดีตนาวิกกันสุดๆไปเลยซึ่งในตอนแรกแม็กกับชอนก็สามารถจัดการกับคนของคาร์ลอสไปได้อย่างไม่ได้กระโตกกระตากอะไรแต่ในท้ายที่สุดพอถูกเจอตัวเข้าพวกเขาก็คงเลี่ยงการปะทะกันระหว่างเจ้าพวกนั้นไม่ได้แล้วระหว่างที่ลูกน้องกำลังรับมือกับสองคนนั้นเจ้าวิกเตอร์ก็รีบโทรตามคนทั้งหมดที่ตัวเองมีมาช่วยเขาที่นี่ทว่าสุดท้ายแล้วระหว่างที่ชอนกำลังรับมือกับศัตรูอยู่ข้างนอกท้ายที่สุดแม็กก็สามารถบุกเข้ามาถึงตัววิกเตอร์จนได้ทำให้พอไม่เหลือทางเลือกอะไรวิกเตอร์มันก็พยายามเสนอเงินให้กับแม็กไม่ว่าจะต้องการมากขนาดไหนเขาเองก็พร้อมเสิร์ฟให้หมดทว่าแม็กที่กำลังจ่อปืนไปที่ชายตรงหน้าเขาก็ได้บอกว่าเงินทั้งหมดของแกคงทำให้แกรอดจากหมอนั่นไปไม่ได้หรอกซึ่งไม่นานนักพระเอกของเราที่จัดการกับพวกข้างนอกหมดแล้วก็ได้ตามเข้ามาแล้วก็พอเขาได้เจอหน้าวิกเตอร์พระเอกของเราก็เดินตรงปรี่เข้ามาเล่นงานวิกเตอร์ไม่ยั้งพร้อมกับที่ตัวเขาก็ตะโกนถามว่าลูกสาวเขาอยู่ไหนถ้าเกิดเขาไม่ต้องรู้เรื่องของลีจากปากของเจ้าวิกเตอร์ป่านนี้ไอ้เจ้าวิกเตอร์จอมชั่วคงตายคามือของชอนไปแล้วแหละซึ่งสุดท้ายไอ้เจ้าวิกเตอร์ที่ถูกพระเอกของเราซ้อมจนเละมันก็ยอมพูดว่าจะเป็นคนพาไปหาลีเองสุดท้ายแล้วแม็กกับชอนก็เลยพาเจ้าวิกเตอร์ในสภาพที่โชกเลือดขึ้นรถเนื่องจากหมอนี่กำลังพาเขาไปหาลีกับบิลลี่ที่จับตัวเอาไว้แล้วก็หลังจากที่มาถึงบ้านตามที่วิกเตอร์บอกวิกเตอร์ก็ได้บอกให้ชอนเคาะประตูตามจังหวะที่มันบอกไปเป๊ะพระเอกของเราที่คิดไปว่ามันเป็นรหัสเปิดประตูก็เลยทำตามแต่ทว่าพอเคาะจบมันก็ดันมีห่ากระสุนจำนวนมากได้พุ่งทะลุกลับออกมาหมายความว่าเมื่อกี้วิกเตอร์มันก็เหลี่ยมรอพวกเขามาตายแต่ฝั่งชอนกับแม็กที่ฝึกมาดีทั้งสองคนก็ไหวตัวทันพอตั้งตัวได้แล้วพวกเขาก็เลยบุกเข้าไปจัดการกับพวกข้างในจนพอเหลือคนสุดท้ายแม็กก็ถามว่าลีอยู่ไหนซึ่งฝั่งวิกเตอร์ก็บอกให้มันรีบบอกไปซะหมอนี่ก็เลยยอมบอกว่าเด็กสาวทั้งสองคนอยู่ข้างในหลังจากได้คำตอบมาแล้วแม็กก็เลยจัดการกับหมอนั่นแบบโคตรจะโหดส่วนชอนพระเอกของเราก็รีบตามมาช่วยลีลูกสาวข้างในอย่างเร็วที่สุดและแล้วหลังจากที่เขาได้เจอกับลีแล้วก็บิลลี่ที่ยังไม่ตายชอนพระเอกของเราก็ดีใจมากๆซึ่งทางฝั่งลีที่กลัวสุดๆเธอก็โล่งใจเหมือนกันที่เห็นพ่อตรงหน้าแล้วก็สุดท้ายนี้หลังจากที่สามารถช่วยลูกสาวกลับออกมาได้แล้วพระเอกของเราก็ได้ฝากให้แม็กเพื่อนรักเป็นคนจัดการกับเจ้าวิกเตอร์ซึ่งแม็กที่ทั้งโหดและก็เหี้ยมเขาก็ได้จัดให้ตามคำขอ แล้วก็พอจบเรื่องแม็กก็ได้เอาหัวของเจ้าวิกเตอร์มาวางไว้ที่แท่นบูชาของเทพแห่งความตาย ที่ทุกคนในแก๊งวิกเตอร์ต่างพากันบูชาและก็นับถือ เพื่อจะให้ทุกคนในแก๊งได้รู้ว่าตอนนี้แก๊งของวิกเตอร์ได้ล่มสลายไปแล้ว ส่วนฝั่งชอนเขาได้สามารถช่วยลีลูกสาวสุดที่รักกลับมาได้ มันก็ได้ทำให้ครอบครัวเขากลับสู่ความสงบสุขและความสุขอีกครั้ง และแล้วในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Shrapnel 2023 โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 59%นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ ยังไงสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ